แต่สุดท้ายเปิดสุดท้ายขอเธอเออประแจมาโอ้โหคูณสามสิบสามไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาเรื่องสามสิบเก้าคูณห้าสิบโอ้โหยัดเก้คูณสามสิบเก้า
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของรถแข่งค่าย พี จี กันแล้วนะครับ วันนี้ก็มาที่ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะดูสิว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะเห็นเขาว่าตัวคูณมันโหดนะฮะเออก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับ มา ใส่ไปเลยนะครับผมนะเป็นห้าบาทไปเปิดเทอร์โบไป มาครับผมรถแข่งก็ต้องคู่เทอร์โบนะฮะ อ้าว ก็สามสี่ทีเข้าเฉย อือหือ งงจ้างงจ้า มาฮะคุณดูเดี๋ยวเรามาดูสิว่าโบนัสเข้าเลยแบบนี้แตกหรือเปล่านะฮะเอาดิคุณห้ามาเพื่อนเอ๋ย เฮ้ย ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับผมนะเป็นห้าบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับนะก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะโอ้โหมาแล้วจังหวะนี้มายังไงเอ่ย อ่าสวยคูณสิบห้าครับผมคูณจังตังไม่ใช่คูณโหสมชื่อจริงๆกับเพื่อน <laughs> มาครับผม ยังไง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  มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าคนดู มาไหมรอบนี้อ้าวคูณยี่สิบสี่แล้วเพื่อนเอ่ยแล้วเปิดสุดท้าย เฮ้ยแค่ด้วยมาสวย โอ้โห เสียดายมันแตกน้อยไปหน่อยนะครับผมนะคนดู โอ้โห เช่ สุดยอดว่ะเพื่อน ร้อยแปดบาทก็ยังดี มา free game ได้ไปสองร้อยห้าสิบหกบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับอ่า free game แบบว่าเข้าเร็วๆอย่างนี้นะครับ มาฮะ ได้น้อยแต่ได้นะเออกำขี้ดีกว่ากำตดนะฮะ กำทำไมขี้มันเหม็นนะจ๊ะ ไปฮะ เอ้ย เย็ดเค นี่ถ้ารถมาแถวหน้านี่สวยกว่านี้อีกนะคนดู แม่ไป สุดยอดสุดยอด ไปฮะ เป็นสิบบาทครับผม ประแจมาเออสวยประแจมาตัวคูณมาไหมเอ่ยเชี่ยไม่มีตัวคูณ มา สวย โอ้โหดูดิ ตัวคูณมันชอบมาจะแบบว่าจังหวะที่แบบว่ามันแตกน้อยๆนะฮะ เออ แตกเยอะๆแล้วไม่หืมแม่งไม่เห็นเข้าเลยว่าตัวคูณอะ เนี่ยดูดิเห็นนะ สองบาทเฮีย สวย ไป อือหือ ดูดิสองบาทสามบาทเอ้ยแล้วจังหวะนี้เขาฟรีเกม มา ฟรีเกมแบบสิบบาทนะครับประมาณดูซิว่ามันจะเข้าจริงหรือเปล่า จะแตกหรือเปล่านะ เปิดแรกมาคูณสองครับผมหกบาทที่สวยไป เบ็ดสิบบาทนั้นลูกพ่อ อย่าทำให้เสียชื่อเออสวย มาสี่สิบสองบาทก็เอาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าฟรีในฟรีอ่ะ เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง มา คูณสิบสาม เฮ้ยคูณโหดเกิน แต่ไม่มีตัวเข้าเออ ไปคูณสิบหกแล้วเพื่อน มา สวย คูณยี่ห้า ใช่ โหดจัด สองร้อยห้าสิบบาทแล้วผมคุณโด ไป เกลือจริงอ่ะวันนี้นะฮะนะสล็อตเข้ายากจริงนะฮะวันนี้นะ มา คูณสามสิบสามแล้วเพื่อนแต่สุดท้ายเปิดสุดท้ายขอเธอเออปัจเจมาโอ้โหคูณสามสิบสามไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาเรื่องสามสิบเก้าคูณห้าสิบโอ้โหเย็ดเคคูณสามสิบเก้า เอาห้าสิบไปคูณสามสิบเก้าเย็ดเคหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทจุดห้าสิบสตางค์ครับผมคนดู โคตรสุด มา เชี่ย ทุนหนึ่งร้อยวันนี้โอ้โหปลื้มเลยนะครับผมนะคนดูนะ free game เข้าสองรับติดสุดยอดสวยๆครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับนะส่วนเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะครับยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ